สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะพามาอ่าตะลุย rank immortal กันนะครับทุกคนอืมมาดูว่าอ่ามันซีดิบมันซีเถื่อนขนาดไหนนะครับเฮ้ยพี่เป้เล่นอยู่เหรอเนี่ยแต่ว่า Diamond สามมันจะเล่นกับเราไม่ได้นะครับโอเคเราจะเล่นกันแค่นี้นะครับทุกคน no warm ทุกอย่างเลยนะครับก็คือแบบว่ากดเข้าเกมปุ๊บเล่นเลยนะครับทุกคนมาดูนะว่า
เล
rank Im มันจะปีศาจขนาดไหนโอเคนะครับเราเจอเป็นไอซ์บ็อกนะครับทุกคนผมจะเล่นเป็นโซวา ขอเป็นโซวาแล้วละกันนะครับอืม
เลโก้
ย้อนย้อนย้อนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเชื่อมจงเชื่อมจิตนะ
<chuckles>
<laughs> มีมีคลื่นแต่ไม่มีสิทธิ์อ่ะเคยได้ยินปะ
<chuckles>
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดแล้วเนี่ยเติมแป๊บเติม
<chuckles> ผมนี่ ผมนี่แสบคอเลย <chuckles> อืม
อย่าจับนะอย่าจับมาแล้วมันจะมีคลื่น อย่ามาล้อเขาดีกว่าเราเล่นเกมดีกว่า โอเคทุกคนมา
ถามว่าชนะเหรอ?
no warm no warm อืมเรากดมาสองคนนะครับกดกดอุดนะครับอ่าที่เป็นเจ็ตนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
มานะครับ
ผม ผมอู๊ดพี่
อ่ามันก็แหละ อูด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 ซี่อ่า
<chuckles>
rank Im จะเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวจบซีซั่นนี้ผมก็จะได้จี้มานะครับทุกคนเออเล่นมาสามปีเพิ่งได้ใส่ถ้าคลิปนี้นะครับถึงประมาณห้าหมื่นไลค์นะครับเราจะไปรีเลียนอืมเอาเวอร์เบอร์แบบไม่ถึงอะ
อุ๊ย
สรุปแม่งถึงจริงนี่ชิปเล่นได้
ห้าหมื่น
โอเคนะครับทุกคนเหมือนเขาจะไปเอกับโอ้โห
Small middle.
สแกนนะสแกนนะ โอเคแตกหนึ่งโอ้โหเลือด
Viper far away.
เลือดเหลือแค่นี้
Viper far away. Last one far away. Far.
โอเค
T spawn, T spawn, far away.
โอเค
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บสามสิบสามสิบสามสิบสวยโอ้เลือดเหลือห้า โอ้ตายยิงมันก่อน มิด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  อุ้ย
Oh.
เฮ้ยเจ็บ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 
Oh. You can go there. Bro.
ทู ทู ทู
Kitchen, kitchen, kitchen. Kitchen, kitchen. All there, all.
โอ้โหย้อนไอย้อนแปดสิบย้อนแปดสิบ
ได้พี่
เออ เรามาปืนนะมันมีแบนดอ โอ้โห โค้งเท่โอเคนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเมื่อกี้เราซื้อมาแต่เราตุยนะครับทุกคนแม่งมากลาง เฮ้ยบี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 
B some.
สวย อืม
บอมดรอปมา
อ๋อไม่รู้อะ
Reload reload
โอ้โห yellow โอเคสวยสวยสวย มาหลังเอ
Reyna low Reyna
้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาดีเอาดีเอาดี
Nice
ไวเปอร์กำลังยิงพิษอยู่
Reload
เมื่อกี้ไวเปอร์กำลังยิงพิษอยู่โดนลอยหลังตาย
Nice อืม
สวยเพื่อนสวย อะไรก็ไปดูหลังเลยเพื่อนโดนยิงหลังอยู่ พี่ว่าเอนะตอนนี้
ใช่ผมก็ว่างั้นละโอ้โหมันได้หัวผม
โอ้โหน้องมันมีฮิวอ่ะพี่มีฮิวอยู่นะ skill Q อ่ะ
เฮ้ยเอาดีพี่ผมก็คือแดดกลับไปหิว
เต็มหลอดแล้วเต็มเต็มหลอดเลยนะ
<laughs> ผมกำลังแดดกลับไปหิวพี่ว่าจะกินคิวกลับดีกว่า
เสียมิดวะเฮ้ยโอเค น่าจะมาเท่านี้แหละ โอเค
วันนี้
Hey, get kitchen guys, get kitchen.
แต่ว่า kitchen อะ
คิเช่นคิเช่นทุบทุบทุบ
คือขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เข้ามาแล้วในทูบอะ สวย
โอเค อ่ะ kitchen kitchen
กูบีออเรน เอ่อ คิเช่น ชัวร์
kitchen ชัวร์
ไม่ใช่
ไม่ไม่ชัวร์ละ
<laughs> มิดมิด
นี่แหละน้องเล่นเล่นก็เล่นกันอย่างนี้แหละเออ
โดนหลอก
แล้วตัวอะไรผ่านหน้ากูไปตัวเลขวะเมื่อกี้ ไม่ใช่มันหรอไม่เป็นไรน้องมันก็ bad day นะมันก็แบบ my bad my bad นะ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
my bad
ไม่เป็นไรพี่กำหมัดแล้วไม่เป็นไรกำหมัดแล้ว <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ช็อตลง YouTube แล้วใน TikTok แรงอิ่มเป็นแรงตลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นลูกพี่เองก็เกินไป มามิดนี่ฮาเลยนะน้อง
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้ผมดู
เอา เย้เฮ้ยเฮ้ยอยู่นั่นแหละ
คิวจอโลคิวจอโล
พี่จอยโอ้โห
วันนี้พี่เจน
สวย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  เปียวให้น้อง
แค่เทคออฟ ออฟแบ็กไซด์ออฟแบ็กไซด์
เย่อ๋ออยู่ไหนอยู่ไหน เปียวให้น้องไหนวะ back site
ตรงปิงออน
ไม่ไม่มีน้อง
เออเพื่อนเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้นะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับเราไปเจ็ด kill แล้วนะครับโอ้โหโคตรเอาอะ
อนาคตเรเดียนท็อปหนึ่ง
อนาคต Radiant top ขึ้นเรื่อยๆให้ได้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน้ามันไม่ได้กับเราแล้วน้อง เฮ้ย มันไม่ได้กับเราแล้ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยสแกนได้ละเห็นนะ
อัปเดต
โอเคน้อง
เบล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 
เมย์ก็กระโดดไปขึ้นโอเคตัวนี้ละ ไปเจอกัน <laughs> ห้าหนึ่งโอ้โห let's go let's go go go
ผมจับเจ็ตฝั่งโน้นเอาไม่ลงหรอก
โอ้ยเอาว่ะตอนนี้ตอนนี้อูสนะครับเป็น ไอ จี แอล ของทีมเรานะครับแต่มันคือเงียบใช่ละ อ๋อตอนตอนบุกไงเออ
ยังไม่ได้พูดเลย
<laughs> วันนี้ไงคือแบบแบบตอนนี้มันแบบยังไม่ตึงไงใช่ปะ
เออใช่ใช่ตอนนั้น
ยังไม่ตึงยังไม่ตึง
เอ้าฮะ มีคนโดนแบน
No.
หรือเปล่า
no
เอ้าไม่ใช่ผมหลุด
เอ็งหลุดน้องรีบเข้า เหมือนมีคนเข้าตัวอุดนะครับหรือไม่ก็หลุดนะครับทุกคน
Backside check.
โอเค
Nice.
แตงหนึ่งแตง หนึ่ง
Two v three guys. Let's go.
โอเคตายหมด เป็นทุกคนนะผมจะเอาออฟไปเล่นนะครับซึ่งผมซื้อให้น้องนะครับแต่น้องไม่อยู่
อืมน้องมาแล้ว
เรียบร้อยหนึ่ง
สวย
Hey, one close, one close, one.
กูเล็งขวาอยู่
One more, one close.
อ่ะ
ซี ที ซี ที ซี ที
ซีทีซีทีลาซีที
Snowman
โอ้ nice
นาย
โอเคนะครับตอนนี้นะครับโอ้ได้มาแล้วนะครับโอเคเอ็งพาพี่ไปเล่นแรงเลยเนี่ย
<laughs> ใช่
เอ็งพาพี่ไปเล่นแรงไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คืออ่าเราแบบว่าอ่าสองเลย นะครับทุกคน
It's okay you can play
ก็คือแบบว่าอิมสองกับอิมหนึ่งนะครับทุกคนเออ
พี่เอาเอาปะเพื่อนถาม
อ่า โอเค thank you ออฟสองบอกมันจะไปรอดอะไรวะน้องพี่ถามจริงเหอะ
รอดพี่คนละตัวก็ชิว
ไม่หมายถึงไม่ถึงไอทีนู้นอ่ะมันจะไปรอดอะไรวะ
เอามาแบท
พี่ว่ามันรอดแล้วล่ะ
โอทีโอที
โอ้
Wait, wait,
เวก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 
They might rotate careful ลองมันโยกนะพี่ ไม่โยกว่ะ
โอ้ยข้างล่าง โอ้ โอ้ ข้างล่างอะไรเพื่อน โอ้ เอ็น จี โอเคนะครับทุกคนตอนนี้สกอร์นะครับอ่าเจ็ดต่อสองนะครับทุกคนไอทีมนู้นมันเริ่มออกรายนะครับมันเริ่มมาสอง win ละ สอง win เองเหรอวะ
เออ
บูลลี่อ่ะไม่ได้บูลลี่ซะแล้ววะ โอเค อุ้ยเออ่ะเฮ้ยมันได้ Op ไปอ่ะโอ้โห
โอ้โหมันยิงโอ้โหหัวผมสามเม็ดอะ
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องยิงหัวสามเมตรแล้วมันปืนอะไรวะนะ อุ้ยเข้ามาแล้วโอเคน้องสวยช่วยกันช่วยกันอ่า nice
Hey, what the? Just one minute. Just one.
เจ็ดเลย เม็ดเดียวใจพี่
Window.
โอ้โหขวาว่ายิงนานเกิน
ข้างบน
ไปข้างล่างว่ะ
ขวา ขวา ชึบ
ฮึบ
บน
ยึบยึบ
กับบน
ยึบยึบ
กับบี
ยึบ
<laughs> รับเตอร์
<laughs> ที่พูดมาเมื่อกี้คือไม่หยุดสักทีเลย
<laughs> แรปเตอร์ว่ะ
I think B.
นั่นแหละ เอ้า บีจริง
โอ้โห
บีบอม
แม่งบีว่ะมันเล่นลิ้นเหรอมันเล่นลิ้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยวิธีสามมันจะมาแล้วเฮ้ยใจเย็นนะแม่ง
บีเมนนี่แหละ
มือมือสั่นอะบอกเลยมีสั่นมีมือสั่นอะเยลโล่ป่ะ
บีเมน
อ๋อ save save ไปเพื่อน
เยลโล่บีเมน เอ้าหลังว่ะ
โอ้โห อันนี้มันเอาเรื่อง
Sorry.
เว็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
Middle, middle.
สวย
Uh,
เฮ้ยเข้ามาแล้วน้อง เอ้ยมันออกข้างบนนะข้างบนนะ
Air kitchen dead.
มีมีขวามีขวาตัวนึงมีขวาตัวนึงระวัง สวยน้องซ้าย แตก โอเคได้
สวยพี่
เกือบได้สองวันแล้วเมื่อกี้อุ้ยแต่มันไม่ตายก่อนนะ
ยิงไม่โดนเลยออฟ
บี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 
โอ้โหโอ้โหเจ็ดมันโคตรไว
โอ้น้อง
ฮะผมหลุดอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นน้อง แตกหนึ่งทุกคน โอเค อ๋อคิวจอยโล
Eh,
เอาอยู่ไหนอะตัวท้าย เอา เลน่าเองหายไปไหน อืมอย่างงี้ก็กู้ชิวสิเพื่อนเฮ้ยตอนนี้อูดได้หลุดไปอีกครั้งแล้วนะครับทุกคนฝาก report ด้วยนะ
เฮ้ย
<laughs> ตอนนี้เก้าสิบสามนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเก้าสิบสาม curse หรือเปล่านะครับทุกคนตอนนี้
Get, get, bye, bye, bye.
มาแล้วมาแล้ว welcome เจ็ด
Sorry, I don't know what happened.
โอเค ขบวนขบวน อู้
Backside.
อ่าเลน่าโลเลน่าโล
One skin backside.
Oh.
โอ้ย
I'm dead. เกือบแล้ว
เกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวนิดเดียวเท่านั้นล่ะก็สีรอเร็ว
พอหลุดแล้วมันแหลก มา
พี่แกนี่ฮะโอ้
One is one is สวยพี่สวยพี่
โอ
โอ้
ยนิดเดียว
ในไทยในไทย
นิดเดียวเท่านั้นเฮ้ยถ้าเมื่อกี้น้องแบบแบบฟิกไปโดนนะเมื่อกี้มันเท่เลยด้วยมามันอยู่ที่วินนี่แหละวะน้องแปลกๆละแปลกๆละ
ใช่ผมเนี่ยแหละแปลกๆละ
<laughs> หลุดไม่พัก
เก้าแปดแล้วเนี่ย
หลุดไม่พักเลยเนี่ย
Of course above
แบดเดย์นะเพื่อนเรารู้โหชิบแล้วน้อง
Backside. Nice.
โอ้
Nice.
โอ้ย nice
แฟงโอ้ย
No! Oh, one oh four, one oh
โลโลโลพี่
four. Uh, one oh four, one oh
ลองนี่แม่งก็ข้างบนบนในไทยถูกด้วยมันเดินมานี่
โอ้โหมันเดินมาแล้วเนาะ
เอออู้คีจอยโคตรโหดอะเมื่อกี้
โอ้ยเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวเอาละครับตอนนี้นะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มตึงแล้วนะครับตั้งแต่เอามานะครับโอ้โหเก้าสามเคิร์ดคองเท่โอเค
เอาใหม่
เช็คหลังเยลโลให้โอเคไปเลยฝากวางให้นะ
Hello.
Yes no
โอ้โห
วันไทย
ไม่น่าลงมาเลยอะทุกคนครับตอนนี้ครับเก้าเจ็ดครับแล้วก็นึกว่า easy <laughs> มารับเก่งเนี่ยว่าทีมนี้อะไรเกิดขึ้นได้ครับในเกมนี้
อืม
Operator, operator. On the top. Wait, wait, out.
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
Still pick it, still pick.
โอ้ทำไมวะ
Um,
ไม่เป็นไรน้อง
wall up.
Plan open, guys. Oh my.
โอ้โห แรกแรกขำหลังหลังตึง
<chuckles> แรกๆขำหลังๆเครียดเลย
เออเครียดแล้วเนี่ยเฮ้ยก้าวสับเคิร์ดจริงเหรอวะน้อง
เอายอมแพ้
เออใจเย็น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 โอ้คำดาวเนาะคำดาวคำดาวอ่ะครับทุกคนตอนนี้นะครับสกอร์มันไม่ได้ bug นะทุกคนสกอร์ไม่ได้ bug นะนี่สกอร์เท่นะเว้ย อ้าว เสียออฟอ่ะ โอ้โหโดดจากที่สูงเกือบตายชีวิตเฮ้ยออนแฟงออนแฟง
Careful. One skin,
แฟงแฟงแฟง
two skin, two skin.
แต่ละแต่ละ
Two skin, two.
โอเค ข้อบังเถอะวินน่ะตั้งแต่กูบุกกูยังไม่ได้วินเลยน้องอ้าว
Maybe heaven, yeah. Skin, skin.
อันติไปไม่โดน <laughs> เชียวสงสารว่ะ ไอโซไอโซอันติไม่โดน พี่สแกนตรงข้างหน้าให้
Ivy. Pushing.
โอ้ โอ้
One more.
Two more, eh, two more. Fight it.
เฮ้ย เจนไซเจนไซ
Nice, last B, last B.
ไหนไหนไหน
Be player, be. Blind open, blind open, relax. Uh, my turret. Nice,
Nice.
Nice เฮ้ย
uh, let's go.
let's go โอเคทุกคน ไป
Just plan, just plan. Viper have ulti, guys.
let's go let's go ไอ้โดนโดน
Side top side.
จะซับไซ อ๋อ
One just now.
จะไปใส่โน
Relax, relax. We have one minute.
เยอะชิป
We have one minute. Just nice. Let them push.
Snowman jet.
One more.
Um, one side, one snowman.
Backside, backside.
Snowman last, half H P.
เออแอปสแกน
Ah.
Nice.
nice
Let's go.
เฮ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นแผนเฟกกันนะครับทุกคนตอนนี้
I will throw smoke on B. Too.
Hey, careful, careful, recon. I think.
Oh, smoke แล้ว
They know. Can we, can we hit A?
Yeah, go, yeah, go.
เจ็ดมิดโอ้โหมันไม่หลงกลเหรอโอ้โห
One.
โอ้
Nice.
T A T A.
โอ้ แม่งไม่หลงกล
Oh my god, they rotate so fast.
อะไรพวกกูเลย
Yeah.
โอ้โห
Stay back.
นิดเดียวเอ็มแบทเอ็มแบท
They just run.
ขอได้ไหมเพื่อนวินสุดท้ายอ่ะขอได้ไหมทำไมเพื่อนชอบลืมสไปมาถามจริงเหอะเพื่อนเดี๋ยวทุกคนนะผมจะสแกนหลัง yellow นะครับตอนนี้แล้วผมก็จะเก็บลูก โอ๊กนะครับ
I can ulti if you guys want.
เออ แล้วผมก็ จะ
Go up, go up.
Give me a flash, give me a
โดนรอผมก็จะโดนรอไปใส่
I uh,
One now.
I nice, nice. Come like him.
Snowman one.
Blood sofa, blood sofa.
พี่มีบอมพี่แบ็ค
อ๋ออ๋อโอเค sorry
Come down, come down, come down. One snowman, one snowman. And go back.
โอ เคตาย
three v two, three v two, three v two, relax, relax.
เอ้ย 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 ไม่โดนอะไรเลย
Are you guys play water? I play B mid. Wait, wait, wait. Huh?
ยิงมัน เอ้ยนาย
เย่จีจีมา
Ah.
จีจีโบ
Thank you, thank you, thank you.
thank you โอเคทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ชนะไปแล้วนะครับโอ้โหแม่งอย่างตึงเลยตอนท้ายแต่มันมาตึงตอนท้ายว่าถามจริงเหอะฮะ
ถึงว่าผมหลุดพี่
เออไม่มันแบบมันอยู่ๆแม่งก็มาคึกตอนท้ายไว้ทุกคนอืมโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบให้ผมเล่นวาโลนะครับก็อ่าคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับทุกคนเออสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับยุบยุบ <laughs>